Location นี้ไม่ได้มากันบ่อยนะยายถ้ามึงอยู่จริงนะมึงออกมาเลย
ใช่ คนดูนะ ดูนะคะทุกคนค่ะ พี่หมวยนะเห็นคนนะคะเดินแต่เห็นแต่ทะ
เฮ้ยเชี่ยหลุดเลย อะไรอ่ะ เฮ้ยพี่หมวยถีบหลุดเลยทุกคน มันมีคนเคาะประตูเว้ย ไอ้เชี่ยมันมีคนเคาะมันมีคนเคาะแล้วพี่หมวยก็ถีบถีบหลุดจนกรกระเด็นเลยอะ ไอ้แบงค์
ไอ้แม่ ไอ้ชิโก้
ไอ้แบงค์ใครเขียนไอ้
ไอ้สองหน่อนี่นะมันดื้อจริงๆดู
อ่ะใครเขียน
ดู
ใครเขียนฮะทุกคนดู
นี่อันนี้แล้วก็ไอ้เจ้าชิโก้
นี่ ขอบคุณดาวครับ ไอ้เหี้ย ไม่ใช่แล้ว ไอ้เหี้ยทุกบานเลยเธอ ทุกคน